เอาง่ายๆเอาง่ายๆนะ ชื่ออาเจใช่ไหม
พี่เจใช่
เอาง่ายๆนะรอ เพราะว่าโลกฝ่ายวิญญาณเขาพอเวลาสมมติก่อนสมมติว่าโลกวิญญาณให้ช่วยเขาจะให้เธอรอ แล้วความรู้สึกถ้าความรู้สึกอยากให้มันยังอยู่ ยังไงมันก็ใช่
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเธอ
อืม
ไม่รอโอ้ยหื่นกูอยากช่วยเหลืออันเนี้ยเสือกอะไรรีบรีบเร่งเร่งต้องทำเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวนี้นะถ้ากูไม่ช่วยนะกูตายเขาจะตาย
อืม อ่า เออ
เสือก 100% เลย รอได้ถ้าเขาจะต้องการความช่วยเหลือแล้วโลกวิญญาณอยากช่วยเหลือ3 วัน 7 วันมันก็ไม่ตายมึงรอได้มึงเชื่อกูเหอะ
อืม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 เจอหลุดเลย
นอก จากการก้าวข้ามไม่ได้มึงได้ของแถมกลับมาด้วยนะ
ใช่
คือไปหาของเข้ามา
อ่ะ
ไอ้ข้อหนึ่งที่ต้องพูดอยู่ช่วงนี้ที่พูดถึงเจจีนพูดถึง introvert
อ่า
มีหลายคนพยายามอธิบายเรื่องคำว่าปัจเจก อย่าลืมว่าปัจเจกหรือ introvert เนี่ยอย่าลืมว่าเรื่องที่สำคัญของการตื่นรู้บังเกิดใหม่ คือทิศทางในการเคลื่อนตัวไป เราพวกเราติด loop เหมือนที่พูดมาตั้งแต่แรกว่าพวกเราติด loop อยู่ในวงกลมที่มันไม่ได้เคลื่อนตัวขึ้นเหมือนวัวไอ้คล้ายๆเหมือนกับบันไดวนขึ้นไป แต่เราติด loop อยู่ในวนอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปปุ๊บแล้วก็พอเหมือนกับพอกำลังจะ Trinity 1 2 3ปุ๊บ พลาดกดรหัสผิดปุ๊บเริ่มต้นใหม่กดรหัสผิดเริ่มต้นใหม่กดรหัสผิดเริ่มต้นใหม่กลับกลายเป็นชีวิตติด loop กลายเป็นชีวิตธรรมชาติของเราธรรมชาติอัตตาแล้วเราไปตีความว่าโอ้
อืม
นี่คือชีวิตดีมากเลยไม่ใช่ไม่ใช่ชีวิตการตื่นรู้คือวงนี้รอบปุ๊บขึ้นเลย
อืม อืม
วงรอบนี้ขึ้น วงรอบขึ้นมันเหมือนเป็นอนุภาคเหมือนพีระมิดตัวเนี้ยพอเรารวบ Trinity ได้แล้วก็ได้หนึ่งใช่ไหมแล้วไปเจอ Trinity อีกอันหนึ่งแล้วก็จะรวบ Trinity อีกอันแล้วก็รวบ Trinity อีกอันแล้วก็รวบรวบรวบขึ้นไปเหมือนย้อนแสงขึ้นไปเรื่อยๆมันเหมือนเราจะเป็นพวกเราจะอาจจะคล้ายๆปลาแซลมอนที่ย้อนต้นแม่น้ำขึ้นไปไปหาแหล่งกำเนิดของเรา
อืมอืม อืมอืมอืม
มันไม่ได้ไปตามน้ำแต่มันเป็นต้นน้ำ คำถาม ทำไมในยุคของสิทธัตถะพุทธะในยุคของจีซัสไครสต์คนถึงตื่นรู้ได้ดีกว่ายุคที่ศาสดาไม่อยู่ คำตอบก็คือผู้คนมีตัวอย่าง ให้เห็นว่าวิธีการ move on มันเป็นยังไง ศาสดาในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เขาเป็นต้นแบบที่เขาก้าวข้ามสำเร็จไม่ว่าจะก้าวข้ามด้วยเหตุผลอะไรเราตัดไปก่อนเมื่อเขาก้าวข้ามสำเร็จคนที่มาอยู่ในรอบๆข้างเขาสามารถบอกได้เฮ้ยอันเนี้ยทิศเนี้ยมึงหลงแล้วนะทิศนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าถ้าอยู่เชื่อว่าเขาคือคนที่ก้าวข้ามได้มันก็เลยทำให้คนอื่นรู้ทิศไงจากมัน
อืมอืม
เหมือนกับว่าเธอไปลอยใส่ชุดอวกาศแล้วไปลอยอาจจะใส่ชุดอวกาศที่มันไม่มีวันอากาศหมดอ่ะ แต่เธอไปลอยอยู่ในอวกาศแล้วกูจะไปทางไหน สมมติไปอยู่บนเรือที่มันไม่มีดาวอ่ะเราไม่รู้กูจะไปทางไหน เราอยู่กลางทะเลทรายที่เราไม่รู้ว่าเรามองเห็นไม่เห็นดวงดาวอ่ะดวงอาทิตย์ก็ไม่มีสมมติ เราจะไปทางไหนอ่ะ ผู้คนมีเรื่องจิตวิญญาณมากมายมหาศาลโอ้ยฉันเป็นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมึงกันเล่ากันโม้กันบ้าบอคอแตกกูถามเลยรู้ไหมว่ามันจะไปทางไหนกูจะรู้ได้ยังไงกูจะรู้ได้ยังไงล่ะก็ต้องมีบ้าบอคอแตกบ้าบอคอแตกอยู่คนหนึ่งอะที่ก้าวข้ามได้ก่อนพอก้าวข้ามได้ก่อนเขาก็บอกว่ากูมีประสบการณ์ก้าวข้ามได้แล้วมึงทำอย่างนี้มึงอย่างนี้นะมึงโครงสร้างอย่างนี้นะมึงไม่ต้องมาก๊อปปี้กูนะแต่มึงหาจุดนี้ให้มึงได้เจอนะดังนั้นคนที่เขาเป็นรุ่นพี่ก็คือคนที่บอกว่าอะไรคืออัตตาอะไรคืออนัตตาแล้วมึงหาเอาเองว่าอะไรอัตตาอะไรอนัตตาแล้วพอมึงเห็นว่าอัตตาไหนอนัตตามึงก็จะเห็นว่าในเส้นทางเดียวกันมันคือการทิศทางที่ตายทางนี้กับไปทางนี้กูไม่ได้พูดว่าต้องตามพวกเรามาไม่ได้พูดเพราะมันมาตามพวกเราไม่ได้มันมาก๊อปปี้พวกเราไม่ได้แต่ครอบครัวพระวิญญาณคือผู้คนที่เป็นหมุดหมายว่าเรากำลังจะเห็นว่าตัวคนนั้นคนนี้เราจะเห็นด้วยซ้ำว่าคนนี้กลับรถแล้วคนนี้ไปทางนี้แล้วดังนั้นในสายตาของอัตตาหลายๆคนถึงบอกว่าเฮ้ยครอบครัวพระวิญญาณมึงแบ่งแยก กูไม่ได้แบ่งแยก กูไม่ได้แบ่งแยกกูกำลังแยกแยะว่าอัตตาคืออะไรอนัตตาคืออะไรส่วนมึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของมึงไม่ใช่ปัญหากู ฉันไม่ได้พูดว่าต้องเชื่อเฮียโฟกเพราะว่าสิทธัตถะก็ไม่ได้บอกว่าเชื่อสิทธัตถะจีซัสก็บอกว่าไม่ได้เชื่อไม่ต้องเชื่อหาจีซัสก็พูดว่าหาพระเจ้าในจิตวิญญาณตัวเองสิทธัตถะพูดว่าหาธรรมะในจิตวิญญาณตัวเองเฮียโฟกก็พูดว่ามึงหาสามพระวิญญาณในจิตวิญญาณของมึงในตัวมึงมีสามพระวิญญาณและพอมึงหาสามตัว เข็มทิศมันจะโผล่เลยแผนที่มันจะโผล่แล้วมึงก็ไปเดี๋ยวมึงก็จะรู้ว่าอัตตากับอนัตตามึงจะเริ่มแยกออกแล้วมึงจะเป็นคนหาทิศดังนั้นเราไม่ได้แบ่งแยกเราแยกแยะว่าอะไรคืออัตตาอะไรคืออนัตตาแล้วคำถามก็คือว่าเราจะแยกอัตตากับอนัตตาด้วยอะไรเราจะใช้อัตตาไปแยกอัตตากับอนัตตาหรอ เราจะใช้ความคิดจินตนาการของเราไปมโนจิตปรุงแต่งอัตตาอนัตตาหรือไงหรือเรากำลังจะหาสิ่งที่เป็นตัวที่มันไม่ใช่ความคิดและจินตนาการมาแยกอัตตาและอนัตตาแล้วเราก็หาทางออกย้ำว่า introvert ไม่ได้แปลว่ามันเป็น major แต่ introvert หมายความว่าการเป็นเหมือนพระเจ้า มันมีหนึ่งเดียวมนุษย์มีหนึ่งเดียวมีแม้เราจะมีโครงสร้าง 32ร่างกายอวัยวะภายในเท่ากันมีผมเหมือนกันมีตาเหมือนกันคู่มีจมูกเหมือนกันแต่ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยคำว่า introvert หรือคำว่าปัจเจกแบบอนัตตามันมีปัจเจกแบบอัตตาและมีปัจเจกแบบอนัตตาปัจเจกอนัตตาหรือความเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งชิ้นหนึ่งของโลกก็คือการเป็นเหมือนพระเจ้าคือหนึ่งเดียวถ้าเราหาตัวนี้เจอแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะก้าวข้ามค่อยๆก้าวข้ามอัตตาของเราไปเรื่อยๆเอง
ใช่ อืมอืม
ต่อ